9 ขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร โอนล็อตแรก 8 ล้านราย สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ มาตรการช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 โดยจ่ายเงินให้แก่ครัวเรือนเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรกับหน่วยงานของรัฐรายละ 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม 2563 จำนวน 10 ล้านราย วงเงินงบประมาณจำนวน 150,000 ล้านบาท ซึ่งก็มีขั้นตอนการจ่ายเงินดังนี้นะคะ 1. ธกส.จะรับข้อมูลผู้ขึ้นทะเบียนที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และดำเนินการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรง 2. กรณีเกษตรกรมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้วก็สามารถใช้บัญชีเงินฝากเดิมได้ โดยไม่ต้องไปเปิดบัญชีใหม่ 3. เกษตรกรที่ไม่มีบัญชีเงินฝากกับธกส.ก็สามารถแจ้งเลขที่บัญชีเงินฝากที่มีอยู่กับธนาคารอื่นได้ โดยเตรียมหมายเลขบัตรประชาชน หมายเลขโทรศัพท์ และเลขที่บัญชีเงินฝากธนาคารอื่น จากนั้นเข้าเว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com ซึ่งมีเกษตรกรบางส่วนได้แจ้งบัญชีเงินฝากธนาคารอื่นแล้ว 4. ธกส.รับแจ้งช่องทางในการโอนเงินเท่านั้น ยังไม่ได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนของการให้ความช่วยเหลืออื่นๆของรัฐ เช่น การเยียวยาผู้ประกอบอาชีพอิสระเราไม่ทิ้งกัน ข้าราชการบำนาญ ประกันสังคม หรือโครงการอื่นๆ 5. กรณีเกษตรกรที่อยู่ระหว่างการขึ้นทะเบียน หรือปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2563 ซึ่งหมดเขตวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 จะไม่พบข้อมูลในเว็บไซต์ เนื่องจากข้อมูลที่กระทรวงเกษตรจะส่งให้ธกส.กลุ่มเป้าหมายแรกจำนวน 8.35 ล้านราย เป็นข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกรเพียงณวันที่ 30 เมษายน 2563 6. เกษตรกรจะสามารถแจ้งบัญชีเงินฝากธนาคารอื่น หลังจากได้ตรวจสอบความซ้ำซ้อนตามเงื่อนไขของโครงการ โดยเริ่มแจ้งได้ตั้งแต่วันที่ 27 พฤษภาคม 2563 และธกส.จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีกลุ่มเป้าหมายที่ 2 พร้อมกับเกษตรกรที่มีบัญชีธกส.ในวันที่ 29 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป 7. เว็บไซต์ www.เยียวยาเกษตรกร.com ยังสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ โดยเกษตรกรที่ได้รับเงินกลุ่มแรกกว่า 8 ล้านราย สามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นไป 8. เกษตรกรไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากกับธกส.แล้ว ยังสามารถใช้บัตร ATM ของธกส.
และของธนาคารอื่นๆ ถอนเงินจากตู้ ATM ได้ทุกธนาคาร 9. ใช้โทรศัพท์มือถือที่มีแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile สามารถถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ATM ที่ตู้ ATM ของธกส.ได้อีกด้วย นี่ก็คือ 9 ขั้นตอนในการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร 15,000 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ